โอเคก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft พี อี ศูนย์จุดสิบสี่จุดสอง ครับ นี่ผมจะมาแนะนำเออเป็นมอดที่ใช้เป็นรูปตัว M ครับใส่ของครับ โอเคเดี๋ยว ผมก็จะเอา Linkโหลดไว้ใต้คลิปนี้เลย โอเค นี่เราจะไปเล่นใน Survival ดู รอสักเดี๋ยว อ่าพอเข้ามาก็จะเจอตัว M ครับ นี่ก็ใส่ของตามใจชอบเลย เอ่อ มัน enchant ได้ด้วยนะ สมมติ enchant ธนู หกสิบสี่ สองร้อยห้าสิบห้า เอามาอันเดียวพอ แล้วกด add ตรงนั้นครับ แล้วก็เข้าที่หีบครับ แล้วก็ enchant ธนู มีอะไรบ้างอะ เดี๋ยวขอหาก่อน นี่ไง power บวก แล้วก็กดบวกครับ กดแบบค้างไปเลยครับ อ่า มันได้เลเวลเยอะๆ เฮ้ย มีเท่าไหร่วะ ห้าร้อยว่ะ นั้นผมกดดูครับ ห้าร้อยยังถึงเลยครับ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน กดไปเรื่อย ดูดิมันสุดเท่าไหร่วะ สี่ร้อยแล้วเป็นไง ฮะ เกินห้าร้อยแล้วว่ะ เอาสักหกร้อยก่อนแล้วกัน โอเค power หกร้อยครับ เห็นมุมขวาไหม ตรงคำว่าตัว M แล้วจะมีธนูด้วย เออ นั่นแหละ คือการใช้ธนูนะครับ มันจะใช้ได้ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสี่ครั้ง ยิงวัวแม่งเลย เฮ้ย <laughs> ลืมไปไม่มีลูกธนู เออว่ะ ลืมจัดเป็น infinity ลูกธนูอยู่ไหนวะ โอเค เอามาสองร้อยห้าสิบห้า ก็มายิงดู ตายห่าครับอ๋อตายเลย ตายห่าไปแล้ว power หกร้อยอ่ะ เป็นไง หมู หมูคุณปล่อย ไอ้วัวตาย วัวน้อยตาย หมูคุณปล่อยตาย โอเค นี่ครับ โปรแกรมเสกของง่ายๆเลยครับ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นโหมด Survival อันนี้ก็เป็น Creative Survival สามารถบินได้ อะไรอย่างนี้ โอ้ เออ speed ครับ เนี่ย ตรง speed เนี่ย ถ้าเราปรับสุดมันก็จะเป็น อ่ะ จะบินนะเว้ย มันก็จะ บินได้ อู้ นี่มัน The Flash ชัดๆ พอพอเร็วเกิน เร็วมาก น่ะเท่าเดิมอ่ะ แล้วคือว่าทำไมปุ่มบินมันค้างหรือไง มันก็ช่างแม่งแล้วกัน อะไรอะ teleport เอ่อ stop time หยุดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมีอะไรมากมายครับ ก็ไปหาดูแล้วกัน ก็ลองไปหาดูเล่นๆก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเสกธนูใหม่ดีกว่า เข้าไปที่กองเป็นชาร์จธนู เออ เอาพัดด้วย อืมฮึ สักสองร้อยก็พอ เฟรม ไฟนะไฟ ไฟไปเยอะ นี่เอาไปสักสามร้อย เฮ้ย infinity โกง infinity เออ สองร้อยก็พอ เออ unbreaking โอเค เอา unbreaking ร้อยก็หนึ่งร้อยก็พอ save นี่ เป็นไงโคตรโหดอะ มันสามารถปรับเวลาได้เปล่าวะ อ่ะฆ่าตัวตาย มีฆ่าตัวตายด้วย เนี่ยของอุปกรณ์อะไรก็ไปดูกันเอา มาเลยนะครับ คลิป ค้าง เนี่ย Toolbox อันนี้เลยครับ เนี่ย Toolbox ผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน โอเคนะครับ